ใครนะคะที่กำลังมองหาโน๊ตบุ๊คสเปคเริ่มต้นราคาดีๆนะคะ ไว้สำหรับใช้งานในยุคนี้ ติดตามชมคลิปนี้ให้จบค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ BD IT Channel แน่นอนว่ามาเจอกับเมย์แบบนี้นะคะ มีแต่สินค้าดีๆ โปรโมชั่นเด็ดๆ แล้วก็เนื้อหาดีๆ มาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังแน่นอนค่ะ แต่ก่อนที่จะไปเข้าเนื้อหาวันนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ เมย์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆ ให้ บี ดี ทุกช่องทางด้วยนะคะ เพื่อที่เวลามีเนื้อหาดีๆ แบบนี้ คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดค่ะ และสินค้าที่จะนำมารีวิววันนี้นะคะ ก็คือโน๊ตบุ๊กจาก Lenovo ค่ะ รุ่น ThinkPad V สิบสี่ นะคะ ขนาดหน้าจอ สิบสี่ นิ้วเนาะ ตัวนี้ที่บอกว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นราคาสุดคุ้มเนี่ย เพราะเขาให้แรมมาถึง สี่ กิกนะคะ ซี พี ยู เนี่ยก็ไม่ได้เรียกว่าน้อยหน้าเลย เป็น AMD Athlon 3150U นะคะ ถ้าใครติดตามเราจะรู้ว่าเป็น ซี พี ยู ที่อยู่ในตัวเดียวกับเจ้า เอช พี สิบห้า เอส หนึ่งหนึ่ง เอ ยู เลยนะคะ ที่รุ่นยอดฮิตที่แบบหมดแล้วหมดอีก เพราะฉะนั้นใครที่กำลังจะมองอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะ ที่แบบไม่ไม่ต่างกันมาก วันนี้มาฟังกันค่ะ อ่ะ เหมือนเดิมค่ะ ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กนะคะ เราก็จะมา unbox ไปพร้อมๆกัน แล้วคุณผู้ชมก็รู้ใช่ไหมว่าเมย์นั้นชอบที่จะได้ unbox โน้ตบุ๊กมาก ตื่นเต้น อ่า กันกระแทกค่ะ เป็นโฟมอย่างดีเลย เปิดออกมานะคะ เราก็จะเจอพระเอกของเราก่อนเลยโน้ตบุ๊กแต่ว่าเดี๋ยวจะเอาไว้ก่อน คู่มือการใช้งานนะคะทั่วไป เรามาดูกันที่อุปกรณ์อื่นๆในกล่องที่เขาให้มานะคะ ก็จะมีสายอะแดปเตอร์ค่ะ หมดแล้วนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่าเจ้า Lenovo ทุกรุ่นตอนนี้นะคะ แถมเมาส์ wireless มาแล้ว แต่เพียงแค่ว่ามันไม่ได้มาในกล่องเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งถ้าใครสั่งซื้อกับเราเนี่ยก็จะมีแถมไปนะคะ แถมเมาส์ wireless แถมกระเป๋า Lenovo ทุกๆออเดอร์ค่ะ มา เดี๋ยววันนี้นะคะเราไปดูเจ้าตัวโน้ตบุ๊กกันเลย Lenovo ตัวนี้นะคะ เป็นแบบหน้าจอขนาด สิบสี่ นิ้วค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการ เรียกได้ว่าใช้งานแล็ปท็อปโน้ตบุ๊กเนี่ย ขนาดกระทัดรัดไม่ชอบขนาดเทอะทะมากนะคะ แต่มันก็จะมีข้อขัดแย้งอย่างหนึ่งคือ ฉันไม่ได้อยากพกอันใหญ่อะแต่หน้าจอ สิบสี่ นิ้วอะมันมันก็จะเล็กไปไหมอะมันไม่จุใจ มันมองไม่ชัด มันไม่เต็มตา ไม่ต้องห่วงอะคุณผู้ชม เพราะว่าเจ้าตัวนี้นะคะ ถึงจะเป็นหน้าจอ สิบสี่ นิ้ว แต่ขอบด้านข้างของเขาค่ะ มันไม่ได้หนาขนาดนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเปิดมุมมองการมองเห็นได้เต็มที่แน่นอน อ่ะ มาดูกันที่รูปลักษณ์ภายนอกค่ะ ตัวที่เมย์นำมารีวิววันนี้เป็นสี gray นะคะ หรือว่าสีเทา มองในกล้องไม่รู้ว่าจะ drop หรือว่าจะ bright ขึ้นกว่านี้นะคะ แต่เป็นสีแบบเทาๆ เข้มนิดนึงนะคะ วัสดุนะคะก็ออกเป็นทางพลาสติกนิดนึงนะคะ ข้อดีของมันก็คือใครที่ชอบพกพาอย่างที่บอกนะคะ น้ำหนักก็จะเบามาก มันจะทุ่นแรงเราไปอีกเยอะเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม ด้านหลังนะคะ มีช่องดูดลมเย็นระบายความร้อนค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดหน้าจอดูกันเลยนะคะคุณผู้ชม เอาจริงๆตัวเครื่องไม่ได้หนักมากนะ กำลังพอดีเลยอ่า หน้าจอนะคะอย่างที่บอกไปขนาด สิบสี่ นิ้วนะคะ แป้นพิมพ์ก็เป็นสีเดียวกับตัวเครื่องนะคะ เนียนไปด้วยกันเลย แต่ว่าจะเป็นสัมผัสจะออกด้านๆนิดนึงนะคะ ด้านซ้ายตรงนี้นะคะ ด้านบนมี คิว อาร์ Code e-support เกิดปัญหาอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น แก้ไขปัญหาไม่ได้ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ว่าจะติดต่อใครไม่ได้ สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยค่ะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเจ้าหน้าที่คอยบริการคุณผู้ชมอยู่แน่นอนนะคะ อันนี้เขาก็ติดมาให้ค่ะว่าเป็น ซี พี ยู นะคะ AMD Athlon Gold AMD Athlon Gold นี่สูงกว่า AMD Athlon Silver นะคะอ่ะซึ่งเป็น ซี พี ยู ตัวเดียวกับที่อยู่ใน สิบห้า เอส จี อาร์ ศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่ง เอ ยู นะคะ ใครที่รู้สึกว่าฉันไม่ได้แบบว่าติดแบรนด์ขนาดนั้น ฉันต้องการสเปคแบบนี้นะคะ เมย์ก็คิดว่าเจ้าตัว ThinkPad นี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งเหมือนกันนะคุณผู้ชมอ่ะการ์ดจอค่ะเป็น AMD Radeon นะคะ ตัวนี้เป็นการ์ดจอแบบ Integrate นะคะ หรือว่าเป็นการ์ดจอที่มา on board เนาะอ่ะ Touchpad Touchpad ก็ไม่ได้แบบว่าเล็กเลยนะ เขาให้มาอยู่ตรงกลางค่ะ ขนาด ใหญ่เลยพอสมควร เพราะฉะนั้นใช้งานได้สะดวกแน่นอนนะคะ ชมรูปลักษณ์ภายนอกกันไปคร่าวๆแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เมย์จะมาเล่าสเปคของเขาให้ฟังกันค่ะ ส่วนจะเป็นยังไงนั้นนะคะ ไปชมกันเลย Notebook Lenovo ThinkPad V สิบสี่ มาใน ซี พี ยู AMD Athlon สามหนึ่งห้าศูนย์ ยู กราฟิก AMD Radeon หน้าจอขนาด สิบสี่ นิ้ว หนึ่งพันสามร้อยหกสิบหกคูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด HD Refresh Rate หกสิบ เฮิรตซ์ ความสว่าง สองร้อยยี่สิบ nit ค่ะ RAM นะคะ สี่ กิก ดี ดี อาร์ โฟร์ มีสล็อตแรมมาให้อีกหนึ่งสล็อตนะคะ แล้วสามารถอัปเกรดได้สูงสุดถึง สิบสอง กิกเลย พื้นที่จัดเก็บข้อมูลค่ะ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ เอ็ม ทู SSD นะคะ สำหรับบลูทูธค่ะ เป็นรองรับบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ นะคะ มากันที่พอร์ตการเชื่อมต่อค่ะคุณผู้ชมทางด้านนี้นะคะ ถัดจากช่องเสียบอะแดปเตอร์นะคะ ก็มีช่องเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ เนาะ แล้วก็มี ยู เอส บี อีก สาม ช่องด้วยกันนะคะ ด้านนี้ค่ะเป็น card reader นะคะ แล้วก็ Audio Jack สามจุดห้า มิลลิเมตร เอาจริงๆ ยู เอส บี สาม ช่องนี่คือจุใจมากแล้วนะคุณผู้ชม แล้วที่พิเศษไปกว่านั้นค่ะ ระบบเสียงของเจ้า ThinkPad ตัวนี้นะคะ มาในระบบเสียง Dolby Audio ค่ะสำหรับใครที่ฟังถึงตรงนี้แล้วนะคะ สนใจอยากจะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะสั่งซื้อสินค้าตัวนี้แล้วเนี่ย ก็ไม่ต้องไปไหนไกลเลยค่ะ เลื่อนลงไปที่ใต้ description ด้านล่างนะคะ มีทิ้งลิงก์เอาไว้ทุกอย่างไว้ให้แล้วนะคะ หรือว่าจะโทรเข้ามาพูดคุยสอบถามกับเรานะคะ ก็ได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า เก้า เก้า ไลน์ at at b d dot co dot th นะคะ หรือจะเป็น Facebook Fanpage BD IT Shop ค่ะ หรือว่าใครนะคะที่สนใจอยากจะซื้อสินค้า ไอ ที ทุกประเภทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์เครื่องปริ้นเมาส์คีย์บอร์ดหรือว่าโน้ตบุ๊กคุณภาพดีแบบนี้นะคะ ก็ติดต่อเราเข้ามาได้เลยค่ะที่ Facebook BD IT Shop ค่ะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ เมย์ฝากกดติดตามทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของ บี ดี ไว้ด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook เอ่อ ไลน์ นะคะ หรือว่า YouTube ช่องนี้ Shopee Lazada ก็ไปกดติดตามกันไว้ให้หมดเลยนะ สำหรับวันนี้เมย์ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เรื่อง ไอ ที ไว้ใจ บี ดี นะคะ เพื่อนๆ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม บี ดี IT Channel นะคะ เพราะว่าเมย์จะนำสินค้า ไอ ที ดีๆ ข่าวสาร ไอ ที มาอัปเดตให้ทุกสัปดาห์เลยค่ะ